สวัสดีฮะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารด้าน meta กับ tier list ล่าสุดประจำ patch 3.4 กัน โดยที่ prydwen แจ้งอัปเดต tier นี้ในวันที่ 18 เดือน 7 2025 แปลว่าในโหมด Endgame ทั้ง 3 โหมดจะมี MOC และ APO ที่ถูกอัปเดตเข้ามาแล้ว แต่ Pure Fiction ยังไม่ถูกอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรออีกทีนะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน ผมต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนครับว่า ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสาย casual คุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรกับ tier list นี้เลย ดูเอาเพลินๆพอ ส่วนถ้าเกิดคุณเป็นสาย meta นี่คือการอัปเดต tier สำหรับคุณว่าช่วงนี้ meta มันไหลไปหาตัวละครไหนบ้าง คนที่ติดตาม meta อยู่แล้วหรือติดตามเป็นประจำ คุณน่าจะพอทราบว่า tier list ตัวละครมันขึ้นขึ้นลงลงตาม patch ตามมอนที่เจอเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเวลาดู tier เราก็ควรดูคำอธิบายจากผู้จัด tier ก่อน ว่าทำไมตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นถึงอยู่ tier นี้ล่ะ แล้วคุณจะเห็นตรงหรือไม่ตรงกับ prydwen ก็ไม่เป็นไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ ซึ่งตัวของผมเองก็จะแสดงความคิดเห็นในมุมมองส่วนตัวของผมเช่นกัน เป็นการวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ เชิงสร้างสรรค์เน้นการพูดคุยแลกเปลี่ยน ผมไม่สนับสนุนการเหยียดตัวละคร การแขวะแซะ main คนอื่นๆ ไม่ว่าตัวละครตัวไหนจะอยู่ tier ไหนก็ตาม อยากให้คุณใช้เหตุผลพูดคุยแบบนี้มากกว่าครับ และในฐานะที่ตัวของผมเองเป็นผู้เล่นสาย meta มีทุกตัวละครในเกมครบทั้งหมด และมีการ test การคำนวณต่างๆ อยู่เรื่อยๆตลอด เพื่อที่ผมจะได้มีข้อมูลใหม่ๆอัปเดตให้กับพวกคุณ เพราะฉะนั้นผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อให้คนดูได้ความรู้ประกอบในคลิปนี้ และได้ไอเดียต่างๆ อาจจะมีที่ผมเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ให้เข้าใจว่ามันคือเรื่องปกติเลย คิดว่าทุกคนคงพร้อมรับชมเนื้อหากันแล้ว ถ้าพร้อมยื่นมือของคุณออกมา และกดปุ่มไลค์หลังจากนั้นเราไปลุยกันเลย มาดูที่ MOC กันก่อนครับ โดยที่ Tier List ของ prydwen จะอ้างอิงจาก E0 เป็นหลัก ย้ำว่า E0 เป็นหลักนะ และการอ้างอิงก็จะเล่นแบบใส่ Sustain โดยทั่วไปของผู้เล่นเลยนะครับ มีแค่เคสกรณีของ phainon ที่เขาอ่ะไม่ใส่ Sustain ก็ได้ เพราะตัวละครมันถูกออกแบบมาให้โดดเด่นในด้านนี้ ทีมที่ถูกคำนวณส่วนมากของ phainon ก็เลยมักจะเป็นทีมแบบ no sustain นะครับ แต่ก็สามารถเล่นในเคสกรณีที่ใส่ sustain ได้เหมือนกันนะ มาดูกัน monster ชั้น 12 ที่เราเจอห้องบนครับแมลงห้องล่างฮูเล่ เริ่มจาก tier 0กันก่อนเลย ในตำแหน่ง main DPS ตัวใหม่ล่าสุดแจกฟรี archer ใส่ tag คำว่า partner เข้ามาด้วย แปลว่าอยู่ tier นี้ได้เพราะมีฮานาบิในทีม ถ้าไม่มีฮานาบิ tier จะต่ำมากกว่านี้ ด้วยความที่ archer ต้องการแต้ม skill มหาศาลในการทำ damage ฮานาบิจึงตอบโจทย์นั่นเอง เพราะฉะนั้น archer เหมาะกับ tier นี้สุดๆครับ นี่คือตัวละครที่ทำ damage เดี่ยวได้แรงที่สุดในเกมณเวลานี้ณปัจจุบันใน patch 3.4 บวกกับคอนเทนต์ MOC ในยุคปัจจุบัน เขาเอาบอสตัวอึดๆถึกๆหนาๆมายืน พวกตัวละครที่ล้มบอสเก่งๆ ก็เลยจะโดดเด่นในช่วงนี้ ยิ่งถ้ามี damage ที่แรงมากพอก็จะยิ่งเห็นผลครับสำหรับ archer ผมเห็นด้วย แล้วคุณล่ะเห็นด้วยเหมือนกันหรือเปล่ากับความเก่งในระดับนี้ ต่อมา phainon อันนี้ผมเห็นด้วยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนอนเป็นสายที่ให้เพื่อนในทีมของเราทั้งหมดนะครับโยน buff มาให้กับเขาแล้วเขาก็จะโถมอัด damage ยัดใส่มอนไปเลย ตัวละครแบบนี้เขาสามารถยืนด้วยตัวของเขาเองได้ หลังจากการแปลงร่างจากท่าไม้ตาย เราจะเห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครตัวนี้จากการเรียง speed ตัว support ภายในทีม แน่นอนครับว่าตัวอย่างซันเดย์นั้นส่งผลต่อนอนเยอะมากในทีมของเขา แต่ข้อดีของนอนเขาเป็นตัวละครที่สามารถใช้ cost น้อยๆ ก็แรงได้แล้ว จากการใช้ตัวฟรีอย่าง MC ความทรงจำผลลัพธ์ scale damage ออกมาไม่ต่างกันเยอะครับ ถ้าเทียบกับการใช้ซันเดย์แต่มันจะมีจุดต่างหลักๆ ก็คือว่าเราต้อง build crit rate เพิ่มขึ้น ต้องบริหารแต้ม skill ให้ดีขึ้น ผมก็เลยไม่แปลกใจที่ทาง prydwen นั้นไม่ได้ใส่ tag partner มาให้กับ phainon เพราะตัวของ phainon มีซันเดย์คือเล่นสบาย แต่ไม่มีก็สามารถใช้ RMC ได้ ตรงประเด็นนี้การที่นอนอยู่ณ tier นี้จุดๆนี้ผมเห็นด้วยครับ ต่อมา โอ้โห ดีไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย น้องข้าว พอครบทีมแล้วเป็นทีมที่ auto สบายที่สุดใน ID ของผมเลยแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัว เพราะมันเล่นได้ใกล้เคียงกับ rotation ที่ผมคำนวณไว้มากๆ จากการปล่อย auto ด้วยทีม E0 ล้วนจบศูนย์ cycle ได้เลย มันแรงถึงขั้นนั้นน่ะ ถ้าคุณ set up speed ตัวละคร support มาดีๆนะ โอ้โห ทีมน้องข้าวนี่คือเก่งจริงครับ แต่ที่คุณเห็นที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง มันเป็น E0 ล้วนก็จริง แต่ว่ามันมี LC ประจำตัวของน้องข้าว 1 ชิ้น และ LC ของไฮยาซิน 1 ชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้น auto เนี่ยมันจะเล่นได้อย่างไหลลื่นและ flow ขนาดนี้มันก็ไม่แปลกอย่างที่ผมบอกไป แต่ยังไงเราต้องอิงจาก prydwen เป็นหลักนะครับ ซึ่งของ prydwen เขาจะอิงแบบไม่มี LC ประจำตัวเลยนะ คือต่อให้อิงแบบนี้ยังไงน้องข้าวก็ยังเก่งอยู่ดีครับ เมื่อปั้นตัวละครในทีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฉลี่ยการทำ damage ก็อยู่ราวๆ3 cycle อยู่ดี ผมจึงเห็นด้วยกับ tier ของน้องข้าวว่าเขาอยู่ใน tier เนี้ยมันเหมาะกับ scale damage ที่เขาสามารถทำได้เลย ต่อมาครับอนักซาอากรีอาคู่ผัวเมีย อุ้ยไม่ใช่คู่รักคู่กัดสิสำหรับอากีอามี tag partner ซึ่งนั่นก็คือซันเดย์แต่ซันเดย์ยังไม่พอนะ ถ้าเป็น E0 เนี่ยต้องมีหัวหัวมาด้วยนะครับ full team แรงจริงไม่เถียง เพราะตัวนี้ผมเคย cal เคย test damage ไว้หมดแล้วสำหรับอนักซาเฮ้ยมาไง อันเนี้ยไม่ต้องแปลกใจครับ มอนในสนามมันเหลือน้อยลงพี่แกก็เก่งขึ้นตรงตัวเลย ปัญญาตัวอื่นชอบเจอมอนหมู่ แต่ปัญญาตัวนี้ชอบเจอมอนน้อยๆ ผม test ทีม E0 ล้วนอนักซามาแล้ว ถอดเฮอร์ต้าออกแม่งจบไวกว่าใส่เฮอร์ต้าอีก ยิ่งตอนเจอ phase บอสที่ยืน pure ๆเนี่ยยิ่งเห็นผลเลยครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจที่อนักซา tier จะขึ้นมาในตำแหน่ง main DPS อันนี้ผมเห็นด้วยกับ tier 0ครับ ต่อมา tier 0.5 My Day เขาสามารถสู้กับแมลงได้เป็นอย่างดีตั้งแต่ตัวเข้ามาแรกๆแล้ว อันนี้มาตรงโจทย์มอนไม่แปลกใจ และตัวละครใหม่อย่าง saber ล่ะทำไมถึงไม่อยู่ tier นี้ ทาง prydwen ให้เหตุผลประมาณว่า saber ดูเหมือนจะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ ในการเล่นทั่วๆไป แต่เอาเข้าจริง ถ้าเราเล่นแบบหวังผลคาดหวัง damage สูงที่สุดแอบเล่นยากในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ว่าเล่นยากแล้วเราจะเล่นไม่ได้เลย หรือจะสร้างความคุ้นชินไม่ได้เลยไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้ทาง prydwen เนี่ยเขาให้เหตุผลตอนที่ตัวเข้ามาใหม่ๆนะครับ ซึ่งผมก็มีความคิดเห็นที่คล้ายคลึงกัน เพราะว่าตอนผมเล่นใหม่ๆ กับตอนที่เล่นจนชินนะตอนนี้แล้วอะมันต่างกันนะ <laughs> ต้องเป็นคนที่เล่นแล้วแม่นในการกดท่าไม้ตายของทั้งทีมด้วยครับ และแม่นเรื่องจำนวน turn กับการได้ turn ทันทีของ saber ด้วย เวลาที่เกจหลอดขาวมันเต็ม ถามว่าเหตุผลที่ prydwen ว่ามาเนี่ยมันจริงไหม จากที่ผม test เองนะ มันก็จริงอย่างเขาว่า อันเนี้ยผมพูดในฐานะคนที่เป็น main saber อวยถึงขั้นเปิด E6 มาเลย แม้ว่าจะอวยแค่ไหน แต่ผมแยกแยะออกครับ อวยก็ส่วนอวย tier ก็ส่วน tier ผมรับฟังเหตุผลอยู่แล้ว ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าอวยแล้วตัวของฉันต้องอยู่สูงสุดอยู่เหนือสุด ในฐานะ main saber ผม test ในเชิงชิลๆเล่นแบบทั่วๆไป และ test ในเชิง advance 17 turn ใน0 cycle ผมลองเปรียบเทียบทั้งการเล่น 2 แบบเออว่ะแม่งต่างนะ เรื่อง scale damage ที่ทำได้อะและรวมถึงการ test แบบ auto ด้วยครับ ผลปรากฏว่า auto นั้นแต่ละรอบก็เล่นไม่เหมือนกัน มีทั้งเสีย turn บ้าง เพราะเร่ง turn มาในจังหวะที่ตัวเองอ่ะก็อยู่ใน turn อยู่แล้ว หรือใกล้จะถึง turn ตัวเองครับ กลายเป็นว่าถ้าคุณอยากจะรีดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครตัวนี้ มองมุมมองทั่วๆไปนะมันดูเหมือนง่าย เออใช่ แต่มันแอบ advance อยู่เหมือนกันนะครับ มันเชิงลึกถึงขั้น ถ้าคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนสุดๆอ่ะมันจะมีเทคนิคการปั๊มแกนสั่นพ้อง และทีเนี้ยมันต้องคำนวณแบบว่าเฮ้ยเราต้องปั๊มกี่ stack วะถึงจะได้พลังงานในช่วงท้าย cycle แล้วทำให้ตัวของเราอ่ะสามารถเบิ้ลท่าไม้ตาย ติดติดกันใกล้ๆกัน 2 รอบจากทีม E0 ทั้งทีมได้ในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันเพียงไม่กี่ turn ผมจึงไม่แปลกใจถ้ามันไม่ใช่เชิงลึกในระดับนั้นอ่ะผมว่า saber ก็อยู่ใน tier ประมาณนี้แหละ แม้ผมจะอวย แต่ผมก็ไม่ได้ต้องให้ main ของตัวเองนั้นอยู่ tier สูงสุดนะครับ อย่างที่บอกไปก็อ้างอิงตามผู้เล่นส่วนมาก และในอนาคต tier ของ saber จะขึ้นได้มากกว่านี้ไหม หรือจะอยู่เท่านี้หรือจะลงไปก็ต้องรอติดตาม MOC รอบหน้ากันอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้มาต่อเฮอร์ต้าทำไม tier ตกมันตรงตัวอยู่แล้ว ดูจากจำนวนมอนในสนามนั่นแหละ แม้ว่าแมลงจะเรียกลูกน้องมาก็จริงนะ แต่เกมใส่ม้าถึกมาด้วย มันจึงไม่แปลกที่เฮอร์ต้าจะ drop ลง โดยการที่เราอิงจากทีม E0 ล้วนนะฮะ ตัดภาพไปที่ archer ยิงแบบไม่ต้องสนใจลูกแมลงเลย อัดบอสอย่างเดียวแป๊บเดียวจบ ถ้าจะให้เฮอร์ต้าอยู่ tier เดียวกับ archer มันก็ยังไงยังไงอยู่ ผมจึงเห็นด้วยนะที่เฮอร์ต้านั้น tier drop ลงมา tier หนึ่งใน MOC นะครับ ส่วนฟิกชั่นน่ะยังเทพเหมือนเดิม ซึ่งสำหรับ prydwen เหล่าพวกตัวละครที่อยู่ tier 0และ 0.5 เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว ต่อมาครับ tier 1โยมิเบดนายพลเฟยแรปป้าเจ้าหนูน้อยหยุนลี่ เห็นด้วยครับเบด full team นั้นดูดีขึ้นจริงๆ และ tier 1.5 พี่บุญฮิวกับน้องฟราย tier ตกลงมา อันเนี้ยมันก็ตรงกับยุคสมัยกับ meta ปัจจุบัน สเกล E0 ยังอยู่ในระดับที่ผ่าน content ได้ แต่มันไม่ได้ว้าวเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว น้องไฟชนกับภูเล่ภูเล่นี่ลุกอย่างไวเลย แล้วมอนยุคนี้โอ้โหหลอดเบรกแม่งกว้างจัดรวมถึงห้องแมลงด้วยนะ ถ้าเราติดตาม meta อยู่ตลอด คุณจะสังเกตเห็นว่าทีมเบรกอ่ะมันเริ่ม drop กันลงมาเรื่อยๆ ในช่วงช่วงหนึ่งแล้ว เลยกลายเป็นว่าต้องรอจังหวะที่ content endgame อวยก่อน ถึงจะกลับมาใน meta อีกครั้งหนึ่งและจิงหยวนอันนี้ก็ drop ลงก็ใช่ครับก็ตามมอนที่เจอ ต่อมาอาจารย์ jingliu อันนี้คือจุดแรกที่ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าผม test ค่าเฉลี่ย damage มาแล้ว หลังจากการ buff ของตัวละครตัวนี้ในห้องแมลงเล่นแบบ E0 ล้วนไม่มี LC ประจำตัวสักตัวเลยในทีม เฉลี่ย damage มันอยู่ในสเกลการจบ content ราวๆโยมิครับ โดยส่วนตัวของผม ผมจึงมองว่าอาจารย์ jingliu สามารถขึ้นได้อีก tier หนึ่งเขาก็สเกลพอๆกันกับเบสที่ถูก buff มานั่นแหละ ส่วน DPS ใน tier ที่เหลือผมไม่ได้มีเห็นต่างอะไรแล้วครับ และไม่ได้มีอะไรที่จะวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมในตำแหน่งนี้ด้วย เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับตำแหน่ง Sup DPS ทิบี้โอ้ย อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะแค่ E0 ใส่ LC แดนๆก็เก่งชิบหายแล้ว ขออนุญาตใช้คำนี้เลย เพราะภาพมันชัดเจนสุดๆครับ หลายๆ ตัวละครในยุคนี้มักจะใช้ทิบบี้กันซะส่วนใหญ่ฮะ คือผลงานมันเป็นประจักษ์ต่อสายตาชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว เหมาะสมสุดๆ ต่อมาครับเจดอนักซา อันนี้ก็สามารถนำมาเล่น combo คู่กันกับเฮอร์ต้าได้ และที่เหลือผมก็เห็นด้วยหมดเลยนะ กับตำแหน่ง Support DPS หรือว่า Sub DPS นั่นแหละ และต่อมาครับตำแหน่ง Amplifier ตัว Support ที่ทำให้ Main DPS ของเราสร้าง damage ได้สูงขึ้น เปิดมาด้วยแมวระดับความเก่ง tier 0ผมเห็นด้วยสุดๆ ในกรณีที่เจอบอสแมวเก่งกว่าทิบบี้อีกนะฮะ ย้ำนะว่ากรณีที่เจอบอส เพราะว่าแมวมี damage burst บอสสุดรุนแรงจากท่าไม้ตาย ถ้าตัว DPS ของเรายิ่งสร้าง damage ได้เยอะ หรือสร้างความเสียหายได้ถี่มากเท่าไหร่ แมวจะยิ่งสะสมเหรียญได้มากตาม และบันทึกสะสมไว้ หลังจากนั้นก็เอาไอเหรียญก้อนนั้นน่ะที่เรามีทั้งหมดมาบึ้มใส่บอสเพื่อปิดเกมได้ไวครับ เป็นตัวละครที่มี speed สูงมาก จึงตีปกติ gen แต้มให้ทีมเก่ง และที่สำคัญนะฮะ ลงทีมได้กว้างมากๆ ที่เด่นๆในนะตอนนี้เล่นกับ archer ปังสุดๆ gen แต้ม skill รัวๆ มีตีต่อเนื่อง combo กับมีดบิน archer ได้เป็นอย่างดี และมีการแปะ debuff ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มอนก็โดน damage แรงขึ้นไปตลอดเลย ถ้าไม้ตายช่วยลดเลือดบอสทำให้ archer สามารถปิดเกมได้ไวมากยิ่งขึ้น อัตราการทำ damage ต่อ cycle สูงจัดๆเพราะมี damage แมวมาเสริมครับเลยกลายเป็นว่า damage ทั้งทีม overall เนี่ยโอ้โหมันแรงมากนอกจากนั้นเล่นกับ saber ก็ดีด้วยพี่ครับพี่ครับ saber ผมทำศูนย์ cycle ด้วยทีม E0 ล้วนไม่ได้อะพอมีไอเดียให้ผมไหมครับถ้าอยากจะเร่ง damage ให้สูงสุดๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆอ๋อนี่ไงครับน้องพี่มีเครื่องมือช่วยการลด cycle ครับมันก็คือแมวเนี่ยแหละเราสามารถใช้ไอเดียการเก็บเหรียญจำนวนมหาศาลจาก saber ได้เพราะ saber เขามี damage จากหลายแหล่งครับ1ท่าไม้ตาย2 skill ต่อสู้3การโจมตีปกติแบบเสริมพลังทำ damage ใส่มอนแป๊บๆแมวได้เหรียญมาพันกว่าเหรียญแล้วจึงทำให้เราสามารถสลับกัน burst damage ก้อนใหญ่ๆระหว่าง saber กับแมวได้แมวก็ burst ไปโป้งโอ้โหฮูเล่เลือดหายเป็นข้อแล้วก็สลับมาเอสคาลิเบอร์ของ saber เพื่อปิดเกมครับจาก damage ที่ดูเหมือนจะไม่พอกลายเป็นจบศูนย์ cycle ซะงั้นเพราะ damage รวมทั้งทีมอ่ะมันเยอะมากทั้งแมวทั้ง saber เนี่ยแหละก็เลยทำให้แมวโดดเด่นมากๆเลยเว้ยนอกจากนั้นแมวยังสามารถลดจำนวน cycle ให้กับตัว DPS อื่นๆนอกเหนือจากนี้ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ jingliu จากใช้ cycle เยอะๆลดลงมาเหลือแค่1 cycle เพราะแมว burst damage ใส่ม้าถึกในช่วงมอน wave แรก jingliu damage ปิดมอน wave แรกไม่พอก็ให้แมวเนี่ยแหละมาช่วยและหลังจากนั้นให้แมว burst damage ในช่วงสุดท้ายปิดเกมใส่บอสแมลงด้วย LC 4 ดาวทำ damage ได้ 900,000 กว่าบอสล้มอย่างไวและอีกตัวครับพี่เบสตีฮูเล่อย่างช้าเลยเพราะ damage เดี่ยวไม่สูงเราก็แค่ใส่แมวเข้าไปโดยให้แมวนั้น burst damage ในช่วงต้น cycle ใส่ฮูเล่1ครั้งและหลังจากนั้นให้กดท่าไม้ตาย burst ครั้งที่2เพื่อปิดเกมเอ้ากลายเป็นว่าไอตัวละครที่ตีบอสช้าๆ damage เดี่ยวไม่ได้สูงขนาดนั้นอะ damage ทั้งทีมมันพุ่งสูงขึ้นมาจากแมวเพราะแมวมาช่วยปิดจุดอ่อนตรงจุดนี้เบสก็เลยจบ MOC ชั้น 12 ได้ใน1 cycle ซะงั้นหรือตัวละครอื่นๆครับอย่างโยมิในพลเฟยอันนี้ก็ได้รับผลกระทบความเก่งจากแมวสูงมากที่ผมพูดเยอะกับตัวละครตัวนี้อันนี้ตรงๆเลยนะผมไม่ได้อวยครับไม่ได้เป็น main ด้วยฮะแต่ผมเองเป็นสายคำนวณสาย test ซึ่งผม test มากับมือและเห็นผลลัพธ์นั้นเต็มตาเฮ้ยแมวเนี่ยเก่งจริงครับคือเป็นตัวที่ช่วยลด cycle ได้ดีมากๆเวลาเจอ content ประเภทบอสผมจึงเห็นด้วยสุดๆเลยว่าแมวนั้นอยู่ในระดับ tier 0ได้แบบไม่มีข้อกังขาเลยต่อมาโรบินโอ้โหอันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหลายๆทีมยังคงใช้โรบินได้ดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาร์กรีอาร์ saber อนักซา DPS หรือแม้แต่ทีมเฮอร์ต้าที่ไม่มีทิบบี้ในพลเฟยเล่นโจมตีต่อเนื่องยุลลี่ counter attack หรือแม้แต่ Phainon ที่เอาตัวของโรบินมาใส่ในตำแหน่งสล็อตสุดท้ายก็ยังเล่นได้เลยไม่แปลกใจหรอกที่โรบินอยู่ tier เนี้ยเมื่อคนน้องระดับ top meta ไปแล้วคนพี่ก็ไม่แพ้กันช่วงเนี้ย hot สุดๆมองไปทีมไหนๆก็เจอแต่พี่แกนั่นคือซันเดย์นั่นเองด้วยความสามารถในการดึงประสิทธิภาพของตัวละคร DPS สไตล์ hyper carry ที่สูงมากๆจากการเล่น 2 รูปแบบครับนั่นคือ 1 speed -1 2 speed 160 หรือ 161 และยังสามารถ buff cri rate ได้สูงถึง 20% เพิ่ม cri damage อีกมหาศาล ทีมไหนที่ต้องการพลังงานพี่ซันเดย์ก็มีให้รองรับตัว DPS Hyper Carry ทุกสเกลไม่ว่าจะเป็น ATK หรือ SP เล่นกับตัวไหนเทพบ้าง อ่ะ ลองไล่ดูเลยนะ อา กรีอาอานักซา DPS phainon ไมเด saber เบดยุลลี่ จิงหยวน jingliu อาเจนติ คาร่า ความเทพของพี่แกคือเทพโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นทีม summon ด้วยนะครับ อันนี้เก่งไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วก็ tier 0ไปเลย ต่อมาครับ MC ความทรงจำโห แม่งเป็นตัวฟรีที่โหดมากๆ buff True Damage ยิ่งตัว DPS ของเรามี damage ตั้งต้นที่สูงมากเท่าไหร่ ไอ้ True Damage ก็จะยิ่งรุนแรงตาม รวมถึงมีการคำนวณ cost พลังงานเพื่อเพิ่ม scale True Damage ได้อีก มีทั้ง buff cri rate cri dam มีทั้งการดึง turn ช่วยตี gen แต้มได้อีกต่างหาก เข้าถึงได้ทุก ID ยกตัวอย่างทีมที่เขาเล่นด้วยกันและส่งผลสุดๆนะฮะ 1 ทีมน้องข้าว MC กับมีมี่ โอ้โห นี่คือแบบเป็นถังเลือดให้กับน้องข้าว ให้เขากินเลือดได้ดีสุดๆครับ แล้วพอ buff True Damage ให้มังกรไปนะ อย่างแรงเลย กลายเป็น full team ที่ลงตัวกับข้าวสุดๆ 2 นอน เฮ้ ID ของคุณไม่มีซันเดย์งั้นเหรอ ไม่เป็นไร RMC ยังใช้ได้ดี scale การ buff damage นั้นสูสีคู่คี่กับซันเดย์เลย ในกรณีทีม phainon เพียงแค่ซันเดย์นั้นเล่นได้ง่ายกว่าและ buff cri rate ได้สูงกว่า จึงทำให้ phainon นั้นปั้นได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดคุณเรียง speed มาเป็นอย่างดี คุณสามารถใช้ MC buff นอนให้จบ cycle ที่เท่ากันกับซันเดย์ได้เลย MC นี่ดีสุดๆครับ 3 ทีม saber เฮ้ใน ID ของคุณไม่มีซันเดย์อีกแล้วสินะ ไม่ต้องห่วง saber มี mechanic แกนสั่นพ้องที่ช่วยเร่งพลังงานของตัวเองได้ จากการ test นะครับ ถ้าใช้ซันเดย์แบบ full ๆเลยนะ โดยที่ทีมเป็น E0 ปิด damage ได้เร็วแรงไวในศูนย์ cycle เลย พอใช้ MC จบช้าลงมาแค่ cycle เดียว โอ้โห ตัวฟรีของเราแม่งดีจะจัด เพราะเราสามารถใช้เทคนิคการโยน buff True Damage ให้กับโรบินก่อน จากนั้นโยน buff True Damage มาที่ saber ต่อ ทีนี้ scale damage ของทั้งทีมเราจะเพิ่มสูงมากๆครับ และสามารถนำไปเล่นกับตัว DPS ตัวอื่นๆ ได้เกือบทั้งหมดภายในเกมเกมนี้เลย MC เนี่ยคุ้มค่าสุดๆ ในระดับ tier 0ต่อมา tier 0.5 เหมย ตัวนี้สามารถแลกฟรีจากร้านค้าได้ อยู่ตรง tier นี้ถูกแล้วฮะ เพราะว่าทีมเบรกตก meta มาสักพักหนึ่งแล้ว ที่เหลือของตัวเหมยเนี่ยก็คือสามารถแซมๆไปกับหลายๆทีมได้ เช่นทีมน้องข้าวหรือทีมอื่นๆที่คุณไม่มี support ระดับ tier 0ก็มักจะใส่เหมยเข้าไปแทนตำแหน่งนั้นๆครับ และซิลวูฟโอ้โหเนี่ย buff มาดีขึ้นเยอะ พอถ้าไม่ตายเป็น AOE ลด def หมู่ได้เท่านั้นแหละ ทีมกว้างขึ้นเลย แถม skill แปะจุดอ่อน แล้วลดต้านทานยังสามารถล็อกจุดอ่อน อ้างอิงจากตัว DPS ที่ยืนตัวแรกได้อีก จึงทำให้สามารถลุยมอนได้หลากหลายสถานการณ์ครับ ต่อมา tier 1โบรเนียเทียวชิวฮานาบิทิงหยุน 5 ดาว อยู่ระดับ tier นี้ผมเห็นด้วยฮะ ตรงฮานาบิมีสัญลักษณ์จับตามอง แปลว่าอนาคตอาจจะมี tier ขึ้นหรือ tier ลง ไม่ก็อยู่ตรงนี้แหละ ต้องรอดูก่อนว่า meta นอกจากทีม archer แล้วบิยังโดดเด่นได้มากกว่านี้หรือเปล่า ส่วนที่เหลือในตำแหน่งนี้ผมเห็นด้วยหมดเลยครับ และเรามาถึงตำแหน่ง Sustain ตัวช่วยประคองชีวิตภายในทีมกันแล้ว เปิดมาด้วยหัวโอ้โห อันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ตัวนี้ meta ตั้งแต่ patch 1.5 ยันปัจจุบัน 3.4 แล้วก็ยังติด meta อยู่ ด้วยความที่เป็นตัวละครกึ่ง heal กึ่งประสาน มี buff ATK ให้ 40%และฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนๆภายในทีม แถมยังเป็นตัวละครที่ล้าง debuff ได้ถี่ที่สุดในเกมผู้หัวจึงรองรับได้กับหลายๆทีมใน meta ครับ ยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะ เล่นกับนอนนอน snap ATK 40% ไปได้ และหัวหัวช่วยเติมเชื้อไฟได้ไวอีก เล่นกับ saber อากรีอายุลี่เฮอร์ตาอานักซาอาเจนติได้เป็นอย่างดี หรือแม้แต่การเล่นกับตัวละครที่ไม่ใช่สเกล ATK แต่เป็นสเกล SP อย่างไมเด jingliu ก็สามารถเอามาช่วย boost พลังงานได้ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าหัวหัวนั้นตอบโจทย์สุดๆ และ tier 0คู่กันเลยไฮยาซินกับม้าอ้วงคู่ใจของเขา บอกได้เต็มปากเต็มคำว่ามีตัวนี้แล้ว ID สบายจัดจัดเลยฮะ มีทั้ง buff Max SP ให้ มีทั้ง speed ที่สูงมากๆ จึงสามารถพลิกแพลงในการเล่นได้ เช่นในทีมที่ไม่ได้ใช้แต้ม skill เยอะไฮยาซินก็จะเน้นกด E เพื่อปั๊ม heal เพื่อเติมเสริม damage ให้กับม้าอ้วง หรือการเล่นสไตล์ gen แต้มก็สามารถเล่นได้ครับ เน้นการประคองทีมในบางจังหวะ save ทีมในบางจังหวะ เลือกจังหวะที่เหมาะสม แล้วตัวละครยังอึดถึกหนาอีกต่างหากคุ้มค่าสุดๆเลยตัวเนี้ย และระดับ tier 0.5 อเวนยังใช้งานได้ดีอยู่ ยิ่งเจอมอนตีหมู่มอนโถมยิ่งเก่ง ยิ่งโลหนาเข้าไปใหญ่ โดดเด่นในทีมตีต่อเนื่อง และเล่นได้เกือบทุกทีมในเกมนี้ ตอบโจทย์เรื่องความสบายมากๆ ตี gen แต้มได้เก่งอีกต่างหากนะ ตัวอเวนเนี่ย ต่อมาครับลุงกันโอ้โห ตัว 4 ดาวที่โคตรเทพติด meta มาอย่างเนิ่นนาน เป็นตัว heal ที่ตี gen แต้มได้โหดมากๆครับ เล่นได้ทุกทีมเลย หลิงชาตัวนี้มีแล้วสบายจะจัดแม้ทีมเบรกจะตก meta กันไปแล้ว แต่หลิงชายังไปได้กับทีมอื่นๆอยู่ดี heal แรงล้าง debuff หมู่ได้มี summon มาเป็นฟังก์ชันเสริมอีกต่างหากคุ้มค่าเลยครับตัวนี้ และ tier ที่เหลือพี่หลัว tier 1เห็นด้วยครับฟู tier 1.5 อันนี้ก็เห็นด้วยและตำแหน่ง sustain อื่นๆ ที่เหลือก็เห็นด้วยทั้งหมดเลยครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมทั้งหมดกับ Endgame MOC กัน หลายๆตัวละครผมเห็นด้วยกับ prydwen นะ เพราะเขามีคำอธิบายและมีเหตุผล support รวมถึงมีค่าสถิติต่างๆ จากผู้ใช้งานจริง รองรับกับตัวละครเหล่านั้นด้วย ผมอาจจะไม่เห็นด้วยกับบางจุด แต่ภาพรวมสำหรับ patch 3.4 รอบๆนี้ในโหมด MOC สามารถใช้อ้างอิงได้เลยครับ และเพื่อนๆล่ะรู้สึกคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ อย่าลืมนะว่าเราอ้างอิงจาก E0 เป็นหลักนะ ต่อมา tier อโพ 3.4 ห้องบนเราเจอโจรล่าเปลวไฟ ห้องล่างเราเจอมังกรกระสอบทราย หลายๆ tier ที่ดูนะฮะ ผมเห็นด้วย มีแค่ saber เนี่ยแหละ ที่ต่อให้เราเล่นทีมสายฟรีในรอบๆนี้คะแนนยังแตะ 3,900 ได้เลยนะ เพราะมี buff ฟื้นพลังงานมาช่วยครับ saber จึงได้รับผลกระทบของ buff ดาดเข้าไปเต็มๆเลย อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องอ้างอิงจากผมก็ได้นะ คือผมก็ test ส่วนหนึ่งอภัยเวนเขาก็ test ของเขามาแล้ว และคลิปใน YouTube ก็มีหลายๆ ช่องที่เขาทำไว้นะฮะ saber ได้คะแนน 3,900 up up ผมจึงมองว่า saber สามารถ tier 0ได้เลย เพราะคอนเทนต์มันเอื้อ ทาง prydwen เองเขาก็บอกว่าตัวนี้สามารถไประดับนั้นได้ แต่ขอจับตามองเพิ่มเติมดูก่อน และอีกหลายๆตัวก็เห็นด้วยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยฮะเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไหนขอฟังความคิดเห็นของแต่ละคนกันหน่อยและนี่คือภาพรวมความคิดเห็นของผมทั้งหมดที่มีต่อ tier 3.4 ของ prydwen ครับอาจจะเห็นด้วยตรงกันไม่เห็นด้วยหรือคิดไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นเรื่องปกติมากๆอ่ะเราต่างมีความคิดเป็นของตัวเองคิดเห็นในแบบตัวเองเราเห็นต่างกันได้แต่การเห็นต่างนั้นควรมีเหตุผลไม่ใช่ใช้แค่ความรู้สึกและยิ่งถ้าเราเล่นตัวละครเหล่านั้นด้วยตัวของเราเองโดยใช้มาตรฐาน E0 เราก็จะพอเห็นภาพในเชิงกว้างของตัวละครเหล่านั้นเพิ่มเติมขึ้นด้วยครับว่าทำไมเหตุผลนี้มันถึงอยู่ใน tier นี้ในมุมของผมนะที่เราเป็นสาย meta สาย test ตัวละครถือว่า 3.4 รอบนี้ prydwen จัด tier list ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับซึ่งตอนนี้อิงแค่2โหมดไปก่อนเพราะว่า Pure Fiction รออัปเดตอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันวันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมมากๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จากข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปรวมถึงการที่ผมได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือคุณฟังคลิปนี้แล้วได้รับความเพลิดเพลินไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย